โอ้ย โอ้ยยิงนมกูทำไมเล่าโอ้ย โอ้ย แล้วหนูยิงนมกูทำไมเล่าเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ดูอ่ะ
ปรับเนี่ย อันนี้ปรับเล่น ลม รุนแรงยิ่งกว่าคลิปแรกอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คุณอย่าลืมคอมเมนต์ว่าแบบนี้น่ากลัวไหม ทุกคน ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ว่า แต่ทำให้อุ๊ย ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ว่า เบาหน่อยนะ <coughs> ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ว่า จะให้ทำคลิปอะไรอีก นะ ว้าย ยัง เฮ้ย ลืมปากกล้องเหรอ คลิปนี้อาจจะนานกว่าคลิปที่แล้วนะ สองนาทีอันนี้น่าจะเป็นห้านาที
มีงานเราประจำปี
รุนแรง
โอ้โห
ตอนจบผม ผมจะมีไงนะอุ๊ย
นมเพชร
สี่โมงลงคลิปนะ คลิปอันนี้แหละ อุ๊ย พูดผิดรอบสองละ ถ้าพูดในนี้คุณไม่ได้ไม่น่าจะมี รอบนี้โหดกว่าเดิมอีก กด ทุกคนรู้ไหมว่า ต้นไม้สามต้นนั้นหายไปไหน ต้นไม้ ต้นไม้ตรงนั้นโดนตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็งอกขึ้นใหม่มัน ต้นไม้มันยังมีแค่น้อยๆ โอ้ย แค่ลงก็น่ากลัวแล้ว
ลูกจ้ม โอมหมู แอดหวาน
อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจเป็นให้เรานะ
มอง
และทำต่อไป
เอาจริงน่าจะรู้เลย
มันต้องมีพูดผิดมั่ง ใครคน ขอไปห้านาทีแบบเกินๆหน่อยนะ คลิปยาวไม่แค่คลิปเดียวเองอะ เราให้เลยคลิปคลิปเดียว
แน่
เดี๋ยวเราจะทำคลิปยาวมั่ง ยาวยาวกว่า ยาวกว่าคลิปที่มีสี่นาทีครึ่ง แล้วเป็นประทัด ไม่มีคลิปยาวก็จับไม่ได้ พอเถอะ
เนี่ย ที่มาตายประเทศไทย
พอก่อนนะ
แล้วเรามี